สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ทำแบบนี้ให้ชนาธิปพี่ใหญ่ฟรอนตาเร่สวมเสื้อชนาธิปรับแชมป์อัมพาร์คัพ 2023 อากิฮิโร่ อิเอนากะพี่ใหญ่ของคาวาซากิฟรอนตาเร่ได้สวมเสื้อของชนาธิปสงกระสินรับแชมป์อัมพาร์คัพคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับอดีตต้นสังกัดเก่าของชนาธิปสงกระสินคว้าแชมป์อัมพาร์คัพ 2023 ไปครอบครองหลังดวลจุดโทษชนะคาชิวะเรโซไป 8-7 หลังจากเสมอกันในเวลา 0-0 ในวันที่ 9 ธันวาคมโดยหลังจากจบเกมการแข่งขันและขึ้นรับถ้วยแชมป์พร้อมกับเหรียญรางวัลมีการสวมเสื้อหมายเลข 18 ที่มีชื่อของชนาธิปสงกระสินและหมายเลข 49 ของคาซิกิโคซุกะ โดยบ่งบอกว่าทั้งคู่เป็นส่วนหนึ่งของถ้วยแชมป์ใบนี้โดยสำหรับชนาธิปสงกระสินลงสนามช่วยคาวาซากิฟรอนตาเร่1นัดในศึกอัมพาร์คัพ 2023 พร้อมพาทีมชนะโทซิงิซิตี้ FC ไป 3-1 ในรอบ 2 เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2566 นะครับ นี่คือความรักที่มีให้ต่อชนาธิปไม่เคยลืม ด่วนภูมิใจทั้งประเทศข่าวดีเธอทำได้แล้ว น้องไหมนะครับธนีการแดงดาหรือน้องสาวแท้ๆของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาสร้างประวัติศาสตร์เป็นแข้งสาวไทยคนแรกที่ทำประตูในศึกวีลีกหรือลีกสูงสุดของฟุตบอลหญิงญี่ปุ่นได้สำเร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังซัดประตูช่วยให้สโมสรต้นสังกัดนากาโนะปาเซโรเลดี้เสมอกับ NIAC โกเบ 1-1 ยินดีด้วยนะครับสำหรับเธอฮะก็ถึงกับร่ำไห้ออกมาเลยนะฮะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์แข้งไทยที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา ข้างทีมชาติไทยแผงฤทธิ์บทสรุปคอนเซอร์ซัปโปโรจากญี่ปุ่นพบกับเมืองทองยูไนเต็ดจากประเทศไทย ศึกฟุตบอลบิ๊กแมตช์ระดับเอเชียไทยประกันชีวิตเจลีกเอเชียชาเลนจ์ 2023-2024 Power by เมจิยาสึดะ ระหว่างคอนเซอร์ซัปโปโรนำทัพโดยสุภโชคสรชาติแนวรุกทีมชาติไทย บุกดวลแข้งเมืองทองยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมตามเวลาประเทศไทย 18.00 น.โดยถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ตและ PPTV HD 36 สบายนะครับกวินมีได้ในด่านมือหนึ่งทีมชาติไทยยุคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองลงสนามเป็นครั้งแรกในรายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของเมืองทองยูไนเต็ดด้วยนะครับแต่ที่น่าจับตามองนะครับในเกมนั้นก็คือปุริเชษฐ์ทอดสนิทนะครับแนวรุกทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดประตูสุดโหดใส่ทีมจากญี่ปุ่นนะครับต่อหน้าต่อตามาซาดะอิชิอิที่เดินทางมาชมเกมด้วยโดยจังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังปุริชาติทัศนิตแนวรุกอนาคตไกลของทีมชาติไทยฉกบอลได้จากแนวรับซัปโปโรก่อนพลิกตัวกลับมาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเช็ดคานเข้าไปอย่างสุดสวยซึ่งก็ทำให้มาซาดะอิชิอิปลื้มกันเลยทีเดียวโดยมาซาดะอิชิอินะครับเดินทางไปดูเกมฟุตบอลในเมืองไทยนี่เยอะมากๆนะครับทำการบ้านดีจริงๆ สื่อญี่ปุ่นเปิดผัง 11 ผู้เล่นตัวจริงทัพซามูไรบลูพบกับทีมชาติไทย ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทีมอันดับที่ 1 ของทวีปเอเชียอันดับที่ 17 ของฟีฟ่าแรงกิ้งโลกเตรียมเพื่อจะพบกับทีมชาติไทยของเราในเกมอุ่นเครื่องนัดประวัติศาสตร์ในวันที่ 1 มกราคมนี้ปี 2567 ที่จะถึงนะครับซึ่งฮาจิเมะโมริยาสึนะครับได้ทำการประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลของทีมชาติญี่ปุ่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้มีแข้งจากยุโรปเต็มทีมเลยนะฮะโดยล่าสุด Soccer Digest สื่อชื่อดังของประเทศญี่ปุ่นได้เปิดเผยผู้เล่น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติญี่ปุ่นคาดการณ์กันว่าจะใช้พบกับทีมชาติไทยในครั้งนี้ประกอบไปด้วยโดยญี่ปุ่นนะครับมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูไซออนซูซูกิแบ็คขวายูกินาริซูกาวาระเซนเตอร์โซกะนางิงุจิเซนเตอร์แบ็กโกอิตาคุระแบ็กซ้ายเรียวยะโมริชิตะ กองกลางตัวรับอาโอทานากะกองกลางตัวรับไคซูซาโนะกองกลางตัวรุกลัตสึโดอันกองกลางตัวรุกทาคุมิมินามิโนะ กองกลางตัวรุกจุนยะอิโตะ ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นอายาเซอุเอดะนะครับ โดยญี่ปุ่นจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับตอนนี้ฮาจิเมะโมริยาสึกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นจะใช้เกมที่พบกับทีมชาติไทยเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกเอเชียคัพรายการถ้วยใหญ่ของทวีปเอเชียในช่วงต้นปี 2567 ที่จะถึงนี้ เข้าทางช้างศึกทีมชาติไทยยุคอิชิอิได้ข่าวดี2หนก่อนปะทะญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมนี้ส่วนนั้นเมื่อตาหายจากอาการบาดเจ็บ comeback ฝึกซ้อมส่งผลดีทีมชาติไทยลุ้นดวลญี่ปุ่นรับปีใหม่ปี 2024 นะครับ วันที่ 9 ธันวาคมคนหลงหลังจากที่นิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาทีมชาติไทยของ OB โอเนเซ่ลีกสูงสุดของเดนมาร์กบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจากเกมลีกช่วงก่อนฟาดแข้งฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม 4 ทำให้ต้องถอนตัวออกไปกระทันหันล่าสุดช้างศึกมีโปรแกรมเตรียมบอลโลกในนัดต่อไปพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 1 มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนอกจากจะได้มิเกลสันหายจากอาการบาดเจ็บแล้วทีมชาติไทยยังได้ข่าวดีเพิ่มเติมเมื่อเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยของ OS ลูเวนในลีกเบลเยียมหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่แล้ว โดยก่อนหน้านั้นบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงและพลาดลงเล่นให้กับต้นสกัดตลอด3เกมหลังสุดทำให้มาชาดาอิจิอิว่าที่กุนซือทีมชาติไทยจะได้ตัวเลือกตำแหน่งกองหน้าเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายแต่นี้สุพนัทเหมือนตาผู้ยิง2ลูกให้กับทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม 4 พาทีมบุกชนะสิงคโปร์ 3-1 รั้งรองจ่าฝูงหลังผ่านไป 2 เกม สุพนัท comeback บทสรุป OHL ชุดใหญ่พบกับแซงทรีดองสุพนัทเหมือนตานะครับ comeback นะครับโดย OH ลูเวนชุดใหญ่สังกัดของสุพนัทเหมือนตาเจ้าหนูในวัย 21 ปีกองหน้าวันนี้คิกของเมืองไทยบุกเยือนถิ่นแซงทรีดองการแข่งขันศึกฟุตบอลจูบิเลโปรลีกเบลเยียมลีกสูงสุดของเบลเยียมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 9 ธันวาคมตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืนครึ่ง ที่สนามสเตยานสตาดิโอนประเทศเบลเยียม ปรากฏว่าเจ้าแบงค์นะครับสุพนัทเหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยในวัย 21 ปีกลับมามีชื่อกับทีมเป็นครั้งแรกหลังจากกลับมาจากแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยในคัดบอลโลกโดยสุพนัทเหมือนตาถูกส่งลงสนามไปช่วยการแก้เกมในช่วงครึ่งหลังในนาทีที่ 60 เกมนี้ OS ลูเวนบุกไปเก็บแต้มบนถิ่นแซงทูดองได้สำเร็จ 1-1 โดยเจ้าถิ่นแซงทูดองได้ประตูนำไปก่อน 1-0 จากทางด้านของซูลิสฮิสมาซานในนาทีที่ 6 ก่อนทีมเยือน OSL จะมายิงตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 18 จากการทำตัวตูของโจนาธานบลูเบิร์สนะครับ ก็เสมอกันไป 1-1 โดยสมนัทได้ลงเล่นทั้งหมด 60 นาทีนะฮะหายแล้ว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 10 ธันวาคม